สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าขี้เกียจ คำว่าขี้เกียจภาษาจีนจะพูดว่ายังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ คำว่าขี้เกียจ ภาษาจีนพูดว่า หลั่นตั่ว หลันตั่ว หลั่นตั่ว คำนี้มีความหมายแปลว่าขี้เกียจค่ะ หรือว่าบางครั้งเราจะพูดคำว่าหลั่นเฉยๆก็ได้นะคะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่าขี้เกียจในภาษาจีนกันค่ะ有时候我很懒。有时候我很懒。有时候我很懒。บางครั้งฉันก็ขี้เกียจ คำว่า有时候คำนี้มีความหมายแปลว่าบางครั้ง บางครั้งบางคราว我很懒ฉันขี้เกียจมาก ฉันขี้เกียจ有时候我很懒บางครั้งฉันก็ขี้เกียจ这样的下雨天让我犯懒。这样的下雨天让我犯懒。这样的下雨天让我犯懒。วันฝนตกแบบนี้ทำให้ฉันขี้เกียจ คำว่า这样แปลว่าแบบนี้ เช่นนี้ คำว่า下雨แปลว่าฝนตก คำว่าเทียนแปลว่าวัน这样的下雨天วันฝนตกแบบนี้ วันฝนตกเช่นนี้ คำว่าร่างแปลว่าอนุญาต ให้ และในประโยคนี้แปลว่าทำให้ ร่างวอทำให้ฉัน และคำว่าฟ่าน คำนี้มีความหมายแปลว่าต่อต้านนะคะ ร่างวอฟ่านหลัน ทำให้ฉันขี้เกียจ มีความต่อต้าน ไม่อยากทำงานนั่นเองค่ะ妈妈总是批评儿子太懒惰。妈妈总是批评儿子太懒惰。妈妈总是批评儿子太懒惰。แม่มักจะต่อว่าว่าลูกชายของเธอขี้เกียจ คำว่าจงชื่อแปลว่ามักจะ เสมอเสมอ คำว่าพี่เพียงแปลว่าวิพากษ์วิจารณ์ ต่อว่า คำว่า儿子แปลว่าลูกชาย และคำว่าไท่แปลว่ามากๆ เกินไป儿子太懒惰ลูกชายขี้เกียจมาก ลูกชายขี้เกียจเกินไป 懒惰惯了懒惰惯了懒惰惯了ขี้เกียจจนเป็นนิสัย คำว่ากว้านมาจากคำว่าฉี่กว้านนะคะ ที่แปลว่าเคยชิน ทำจนเป็นนิสัย แอดได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับคำนี้ไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับความขี้เกียจนะคะ ก็คือสัตว์ชนิดนี้ค่ะ เป็นสัตว์ที่แอดชอบมาก นั่นก็คือ ชู่หลัน ชู่หลัน แปลว่าสล็อตหรือว่าตัวสล็อตนั่นเองค่ะ คำนี้มาจากคำว่าชู่ที่แปลว่าต้นไม้ บวกกับคำว่าหลันที่แปลว่าขี้เกียจนะคะ ที่มาของชื่อนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ได้มาจากการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอันแสนเชื่องช้าของเจ้าตัวสล็อตนั่นเองค่ะ และอีกคำนะคะช่วยหลันเจี้ยวช่วยหลันเจี้ยว คำนี้มีความหมายแปลว่า นอนตื่นสาย ตื่นสาย คำนี้มาจากคำว่าช่วยเจี้ยว ที่แปลว่านอน คั่นกลางด้วยคำว่าหลันที่แปลว่าขี้เกียจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น我想睡懒觉我想睡懒觉ฉันอยากตื่นสาย在假日我可以睡懒觉在假日我可以睡懒觉在假日我可以睡懒觉ในวันหยุดฉันสามารถตื่นสาย คำว่า在แปลว่าที่ใน คำว่า假日แปลว่าวันหยุด在假日ในวันหยุด และคำว่า可以แปลว่าสามารถ ได้ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ今天我睡懒觉今天我睡懒觉今天我睡懒觉วันนี้ฉันตื่นสาย